ในส่วนของไมโครคอนโทรลเลอร์ของตัว 3in1 EasyKids Robot Kit เนี่ยเราใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ชนิด ESP32 ใช้เป็นบอร์ดสมองกลหลัก โดยความสามารถของบอร์ด ESP32 เนี่ยจะมีการประมวลผลแบบ 32 บิต สามารถเชื่อมต่อเครือข่าย Wi-Fi Bluetooth ได้ ซึ่งสามารถนำไปใช้กับโปรเจกต์หรือโครงงาน IoT ในอนาคตได้ด้วยนะครับ ในบทเรียนนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงส่วนประกอบของบอร์ดสมองกลตัว 3in1 EasyKids Robot Kit นะครับ โดยบอร์ดสมองกลเนี่ยมีส่วนประกอบต่างๆ ดังนี้นะฮะ อันดับแรกเลยก็คือในส่วนของพอร์ต USB ครับ เชื่อมต่อสายแบบ Type C ที่จะเอาไว้อัปโหลดโปรแกรมจากคอมพิวเตอร์ของเราเข้าไปสู่หุ่นยนต์ ตัวต่อมานะครับก็คือจะเป็นส่วนของ Switch Button ครับ Switch Button เนี่ยก็เปรียบเสมือนการรับคำสั่งจากคนก็คือมีการกดปุ่มเป็นในรูปแบบของ Input นะฮะก็เราก็จะสามารถกดปุ่ม Start Button และการอ่านค่าปุ่มต่างๆได้ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ VR ครับ VR ก็คือสัญญาณที่เป็นอนาล็อกครับ ก็สามารถที่จะหมุนบริเวณด้านข้างครับ หมุนขึ้นหมุนลงได้ เราก็จะสามารถใช้งานในตัวของ VR ได้ ตัวต่อไปครับ ปุ่ม Reset ครับ มันจะเป็นปุ่มเล็กๆ อยู่ตรงข้างๆ VR นะครับ ทางด้านขวา ปุ่ม Reset เอาไว้ทำอะไร เปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ครับ คอมพิวเตอร์เขาจะมีปุ่ม Reset เอาไว้เริ่มต้นใหม่ของระบบ หรือเป็นการเริ่มต้นใหม่ของตัวหุ่นยนต์นั่นเอง เราสามารถกดปุ่ม Reset ตรงนี้ได้ สมมุติว่าหุ่นยนต์มันทำงาน Error แล้วอยากจะ Reset ใหม่ เราสามารถมากดปุ่ม Reset ตรงนี้ได้ ส่วนประกอบตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Buzzer ครับ Buzzer คือลำโพงที่สามารถส่งเสียงออกมาเป็นในรูปแบบของความถี่ได้ ฉะนั้นถ้าเรามี buzzer เราก็สามารถที่จะสร้างเสียงเพลง หรือเสียงสัญญาณบนบอร์ดนี้ได้นะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือจะเป็นทางฝั่งจอ LCD ครับ จอ LCD จะเป็นรูปแบบจอสีครับที่มีขนาด 240 x 240 พิกเซล ก็จะติดตั้งอยู่บนบริเวณตรงกลางบอร์ด 3in1 EasyKids นะครับ ส่วนประกอบถัดมาก็คือสวิตช์เปิดปิดครับ สวิตช์เปิดปิดเป็นในส่วนของการเปิดปิดหุ่นยนต์ เป็น power on off คืออยู่ตรงนี้เลย ถ้าเราโยกลงคือการเปิด ถ้าโยกขึ้นคือการปิด ต่อไปครับ พอร์ตที่เอาไว้เชื่อมต่อ DC motor จะมีทั้งหมด 4 พอร์ตด้วยกัน จะอยู่ทางด้านซ้าย 2 พอร์ต จะอยู่ทางด้านขวาอีก 2 พอร์ต ฉะนั้นกลับมาทางซ้ายก่อน ทางซ้ายเนี่ย ถ้าอยู่ด้านบน M1 เราสามารถที่จะเอา DC motor มาเสียบที่ช่องนี้ได้ ถัดลงมาจะเป็น M2 ถัดมานะครับ ในฝั่งทางด้านขวาด้านล่างครับ ก็จะเป็น M3 ถัดไปข้างบนจะเป็น M4 ในส่วนของบอร์ด 3in1 EasyKids เนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Servo Motor ได้ถึง 6 พอร์ตด้วยกัน ในการเชื่อมต่อก็จะมีสัญลักษณ์ของตัว pin ในส่วนของสีเหลืองเนี่ยจะเป็นรูปแบบของสายสัญญาณ ในส่วนของพอร์ตสีแดงก็จะเป็นรูปแบบของสายไฟ แล้วก็ pin สีดำก็จะเป็นในรูปแบบของสาย ground นั่นเองนะฮะ ฉะนั้นในการเสียบเนี่ยก็จะต้องเสียบสาย servo ให้ตรงทั้ง 3 สีนี้ ตัวต่อไปครับ ไฟ LED RGB จะติดตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าเริ่มต้นทางด้านขวามือจะเป็นตำแหน่งที่ 0 ไล่ไปมีทั้งหมด 6 ดวง ก็จะเริ่มที่ตำแหน่งที่ 0 จนถึง 5 เราจะต้องเขียนโปรแกรมที่จะทำให้ไฟมันออกมาตามสีที่เราต้องการ ถัดไปครับพอร์ตดิจิตอล I/O ที่เราสามารถจะเอาอุปกรณ์เสริมหรืออุปกรณ์เพิ่มเติมจากภายนอก มาเสียบมาใช้งานกับตัวบอร์ด เพื่อต่อยอดโปรเจกต์โครงงานเชื่อมต่อเซ็นเซอร์ต่างๆ ได้จาก I/O พอร์ตนี้ มีทั้งหมด 7 พอร์ตครับ เริ่มตั้งแต่ A0 ไปจนถึง A6 แล้วใน 1 พอร์ตเนี่ยสามารถรับค่าในรูปแบบของดิจิตอลและรูปแบบของอนาล็อกได้ในพอร์ตเดียว ฉะนั้นมันก็จะเป็นทั้ง A0 และ D0 ในพอร์ตเดียวนะครับ ในบทเรียนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานเกี่ยวกับพอร์ต I/O ครับ มีตั้งแต่พอร์ต 0 จนถึงพอร์ต 6 ฉะนั้นสามารถที่จะเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกได้ถึง 7 พอร์ต ผมจะต่อ LED เข้าไป 2 ตัว โดย LED ของเราเนี่ยจะเชื่อมต่อที่พอร์ต D0 ครับ และ D1 โดยการใช้งานเนี่ยเราจะเข้าไปที่ I/O โดยใช้คำสั่งหัวข้อที่เป็น Digital Write 1 to pin D0 ทำให้ไฟมันส่งออกมาจากพอร์ต D0 จากนั้นเนี่ยผมจะสั่งให้ไฟมันออกจากพอร์ต D1 ด้วย ผมจะลองอัปโหลดดูครับ ก็เราก็จะสังเกตเห็นว่าไฟเนี่ยจะติดทั้ง 2 ดวง โดยการที่เราจะส่งค่าออกมาเป็น 1 ทั้งคู่ เดี๋ยวผมจะลองทำในส่วนของไฟกระพริบดูนะฮะ ย้าย Digital Write ทั้งคู่มาที่ Forever จากนั้นผมจะใช้ Wait ครับ 1 second โดยการหน่วงเวลาในการเปิดไฟทั้ง 2 ดวง จากนั้นจะมาทดสอบในการที่เราจะปิดไฟครับ ปิดไฟ 2 ดวงแล้วรออีก 1 วินาที จากนั้นผมจะลองอัปโหลดดูครับ เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าไฟจะกระพริบทุกๆ 1 วินาที เพราะเราสั่งงานใน forever วนลูปแบบตลอดไป แล้วก็สั่งการโดยที่เป็น 1 พร้อมกัน แล้วก็ค้างไว้ 1 วิ แล้วก็ใส่เป็น 0 คือทำให้ไฟมันดับ แล้วก็รออีก 1 วิ ถ้าเราจะลองสลับดู 1 กับ 0 0 กับ 1 ทำให้ไฟมันติดดับสลับกัน เราก็จะกดอัปโหลดดูครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่าไฟเนี่ยจะกระพริบสลับกันไปมาโดยการสลับ logic 1 กับ 0 0 กับ 1 แบบนี้ทำในแบบของ Forever นี่คือตัวอย่างในการสั่งพอร์ตดิจิตอลที่เป็นในรูปแบบของ Output ทีนี้ต่อไปผมจะลองใช้งานเซนเซอร์เพิ่มนะครับ อ่านค่าเซนเซอร์ โดยใช้เซนเซอร์แบบ LDR ครับ เข้าไปที่ Advanced ครับ ใช้คำสั่ง print ครับ แล้วเข้าไปที่ I/O ใช้คำสั่ง analog read pin VR ตอนนี้มันเป็น pin VR อยู่ เราจะต้องเปลี่ยนเป็น A0 เพราะว่า A0 ของเราเนี่ยเชื่อมต่อกับตัวเซนเซอร์ LDR ไว้ จากนั้นเนี่ยเราจะอัปโหลดโปรแกรมลงไป แล้วจะทดสอบโดยการเปิด Terminal ขึ้นมา ก็จะสังเกตเห็นครับว่าเซนเซอร์ของเราเนี่ยมันวิ่งอยู่ที่ 2,800 กว่า ถ้าเราเอามือลองไปปิดมัน มันก็จะได้ค่าอยู่ที่ประมาณ 1,100 ซึ่งถ้าเราจำลองเป็นสถานที่มันมืด ค่ามันจะน้อยลง ในส่วนของการใช้งานของตัวเซนเซอร์วัดค่าแสง ทีนี้ต่อไปเราจะมาเขียนเงื่อนไขครับ เราจะเชื่อมต่อ LED เข้าไป 1 ดวงที่ดิจิตอล D1 โดยเราจะสร้างเงื่อนไขครับ บอกว่า if else เอา if else เข้ามาใส่ใน forever แล้วตามด้วย operator ครับ ไปในส่วนของ logic ให้เอาคำสั่ง 5 มากกว่า 5 เข้ามาต่อใน if จากนั้นเนี่ยให้เรา duplicate analog read ครับ เอามาใส่ในเงื่อนไขในเลข 5 ตัวแรก อ่านโค้ดได้ว่าถ้า analog read pin A0 มีค่าน้อยกว่าครับ เราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายมากกว่าเป็นน้อยกว่า น้อยกว่าเท่าไหร่ น้อยกว่า ถ้ามันมืดเราจะใช้ค่าอยู่ที่ 1,000 นะครับ น้อยกว่า 1,000 ผมจะให้ไฟ LED มันติดขึ้นมา โดยไปที่ I/O ครับ บอกว่า Digital Write 1 to pin D1 แต่ถ้าไม่เข้าเงื่อนไข if ผมจะให้มันดับครับ โดยเปลี่ยนจาก 1 เป็น 0 ใน pin ที่ D1 จากนั้นเดี๋ยวจะลองอัปโหลดดูครับ เดี๋ยวเราจะอ่านค่าไปด้วยนะ เราก็จะสังเกตนะครับว่าตอนนี้ LED มันยังไฟมันยังไม่ติด แต่ถ้าเราเอานิ้วหรือเอามือไปบังทำให้มันมืด เห็นไหมครับ มันจะมีค่าน้อยกว่า 1,000 ตอนนี้มันจะเข้าสู่เงื่อนไข if ทำให้ LED ในดวงที่ D1 เนี่ยติดขึ้นมา ฉะนั้นในการที่เราใช้งานในส่วนของ I/O บนบอร์ดเนี่ย ถ้าเป็นในรูปแบบของเซนเซอร์ที่มี Input เราสามารถที่จะ analog read input ได้ ถ้าเป็นในลักษณะของ output เราสามารถที่จะส่ง digital write ได้ ฉะนั้นเราจะมาทดสอบกับอีกหนึ่งเซนเซอร์ก็คือเซนเซอร์จับเส้นครับ เราจะเปลี่ยนจากเซนเซอร์ LDR เป็นเซนเซอร์จับเส้น โดยเซนเซอร์จับเส้นจะเป็นการเช็คเส้น จะเป็นเซนเซอร์แบบอินฟราเรดครับ ส่วนใหญ่จะเอามาใช้ในการอ่านเส้นในหุ่นยนต์เดินตามเส้นต่างๆ โดยถ้ามันจับเจอเส้นสีดำมันจะมีค่าเป็น0ตอนนี้เรากำลังอ่านค่าของเส้นสีดำอยู่ก็คือจะมีค่าเป็น0ถ้าจับเจอพื้นที่สีขาวหรือความสว่าง ตัวเลขก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 800 ฉะนั้นถ้ามันเจอดำมันก็จะเป็น0ถ้ามันเจอขาวมันก็จะเป็น 800 ฉะนั้นเราจะเปลี่ยนเงื่อนไขตัวเลขตรงนี้ว่าถ้ามันน้อยกว่า 50 ผมจะให้ LED มันดับครับ จากนั้นเนี่ยถ้ามันไม่เข้าเงื่อนไขก็คือมันเจอค่าแสงสว่างมากกว่า 50 ผมจะให้ไฟ LED มันติดครับ เดี๋ยวลองอัปโหลดดูฮะ ตอนนี้นะครับเซนเซอร์เนี่ยก็จะอยู่ที่ค่าสีขาว แล้วก็ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ ถ้ามันอยู่ในพื้นที่สีดำไฟก็จะดับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการเขียนโปรแกรมที่จะเอาไว้อ่านค่าอนาล็อกในการต่ออุปกรณ์เสริม หรือต่อเซนเซอร์ต่างๆ และนำมาใช้งานกับตัวบอร์ด ซึ่งสามารถเชื่อมต่อได้ถึง 7 พอร์ตนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดในการเรียนรู้ของตัวบอร์ด 3in1 EasyKids Robot Kit ครับ